เส้นทางการเงินของคนที่เกิดในวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์นี่นะวาสนาชีวิตอย่างหนึ่ง อย่าเพิ่งถามว่าเส้นทางการเงินที่ไหนแต่ ชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับเงินจะหมดจะหมดก็มีเงินเข้ามา คนวันจันทร์นะ วาสนาชีวิตดี ถึงแม้ว่า ไอ้เงินที่มันจะเข้ามาเนี่ย มันจะมาทีละนิดทีละหน่อย บาง <laughs> คนก็บอกมันเป็นปัญหานะอาจารย์ คือวันจันทร์บอกเงินเข้ามาดีมีวาสนาเงินไม่ค่อยขาดมือ แต่มันไม่ค่อยมากมันไม่ค่อยสะใจ อ้าวก็ยังดีมีน้อยดีกว่าไม่มีใช่ไหมอันนี้คือมันเป็นคุณสมบัติของคนวันจันทร์ที่ เป็นคนน่ารักไงเป็นคนที่ น่าทะนุถนอมอ่อนโยนนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหม เจ้านายลูกค้าใช่ไหมเห็นแล้วรู้สึกอยากเอางานเอาเงินให้เขาหน่อย ซื้อของเขาหน่อยไอ้ที่ว่าช่วยซื้อช่วยซื้อเนี่ยคนวันจันทร์เนี่ยนะ ได้ผลจริง คือด้วยความที่ เป็น คนที่ได้คะแนน เสน่หาเยอะงั้นใครอยากซื้อเพราะความรู้สึกชอบพอพ่อค้าแม่ค้าเป็นทุนเดิมเนี่ยเงินก็จะเข้ามาใครที่ทำการทำงานเขาก็อวยยศให้ เขาก็ไม่อยากให้ลำบากลำบนน่ะคือคนวันจันทร์เนี่ยนะ ไม่มีใครอยากให้เขาลำบากเลยนั้นพอเห็นคนวันจันทร์จะลำบากคนที่อยู่แวดล้อมก็จะคอยช่วยเหลือจุนเจือทางด้านการเงินไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างเดียวจะทำอะไรจะมีตำแหน่งหน้าที่หรือจะเป็นคนที่ทำงานอิสระก็แล้วแต่มันก็มีความน่ารักอีกอย่างคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ ใจถึงนะ เห็นวันจันทร์บางที เงียบๆแต่บทที่จะใจถึงขึ้นมาคนวันจันทร์เนี่ยทุ่มหมดตัวคือนะวันจันทร์เนี่ยนะ ขอให้มีเถอะไม่เคยหวง เพราะเป็นคนที่ใจอ่อนกับคนอยู่แล้วต้องคอยห้ามด้วยซ้ำว่าอย่าไปให้คนอื่นเยอะทีนี้เส้นทางการเงินที่จะเข้าเนี่ยได้จากความน่ารักจะทำมาค้าขายจะทำการทำงานที่ ต้องพบปะเจอกับคนใช่ไหมคนก็รู้สึกรักเมตตาคนวันจันทร์ดี ทีนี้คนวันจันทร์เนี่ย ลึกๆแล้วเนี่ย เป็นคนที่คิดละเอียดละออมาก อันนี้เป็นข้อดีอันนี้เป็นข้อดี บางคนบอกโอ้โหขี้เหนียวเกินไปหรือเปล่าไอ้จังหวะที่จะใช้เงินหมายถึงว่าจะใช้ของตัวเองเนี่ย ขี้เหนียวขึ้นมาเลยนะโอ้คิดเล็กคิดน้อยถ้าเราไปซื้อสิ่งนี้มันจะถูกกันสัก5 บาท10 บาท <laughs> คือคิดเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตคิดมากทีให้คนอื่นแล้วให้หมดตัวได้นะจริงแล้วคนวันจันทร์ดังนั้นไอ้ความที่เรา รู้จักประหยัดในส่วนที่ประหยัดได้เนี่ยมันช่วยอดรายรั่วได้เยอะนะอ้าวการที่เราจะ มีเงินใช่ไหม อยู่กับตัวเยอะๆเนี่ยมันก็มีอยู่2ช่องทางช่องทางแรกก็คือหาได้เยอะช่องทางที่2คือเก็บได้เยอะใช่ไหมคนวันจันทร์เนี่ยนะ ถ้าสมมุติว่าในชีวิตของเราอ่ะ มันมักจะหาเงินได้ทีละนิดทีละหน่อยกระปิดกระปอยแล้วนานๆที่จะได้เป็นก้อนทีนึงเนี่ย ก็ไม่เป็นไรเราก็มามุ่งเน้นเรื่องของการประหยัดก็ยังดี บางคนบอกโอ้การประหยัดไม่ได้ทำให้ร่ำรวยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ประหยัดใช่ไหมล่ะเพราะเป็นคุณสมบัติของคนวันจันทร์ที่จะประหยัดเนี่ยแล้วก็ได้ผลดีกับชีวิตเนี่ยหมายถึงว่าเก็บเงินเก็บทองได้มากนะ ระวังข้อเดียว เวลาที่เราอ่ะ จะ หาเงินหาทองอ่ะอย่าเอาชีวิตเนี่ยไปผูกกับคำพูดคน ประเภทใครที่สัญญานะว่าจะโอนว่าจะซื้อว่าจะเอาเงินมาให้นัดที่จะจ่ายเอาเงินมาคืนอะไรก็แล้วแต่ พยายาม อย่าไปเอาชีวิตไปผูกหรือไปอินกับเขามากแต่ถ้าหากว่าเรามาถึงจังหวะที่สำคัญไงมันจะต้องได้ใช่ไหมเอาแบบนี้นะ แหวนน่ะที่อาจารย์น่ะปลุกเสกเอาไว้อะแหวนสมบัติจักรพรรดิเนี่ยเป็นแหวนที่อาจารย์เนี่ย ทำไว้นะครบชุดเงินแล้วก็ทองเนี่ยเป็นเคล็ดว่าคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยใส่แหวนครบชุดเนี่ยนะทั้งเงินแล้วก็ทองมันจะทำให้เส้นทางทางการเงินน่ะที่มันเข้ามาคล่องแล้วก็เก็บเงินอยู่ด้วยคนเรานะไม่ต้องอะไรมากถ้าชีวิตนี้เนี่ยหาเงินคล่องหนึ่งละแล้วเก็บเงินอยู่อีกหนึ่งละ นะมันจะต้องเพิ่มพูนนะแล้วก็มั่นคงแล้วก็ร่ำรวยในที่สุดไอ้เรื่องปลดหนี้ปลดสินน่ะมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนน่ะจะได้ปลดหนี้ปลดสินอยู่แล้วเวลามีแหวนสมบัติจักรพรรดิคู่นี้นะเงินทองเอาไปครบชุดเลย สวมใส่เอาไว้หรือถ้าไม่ได้สวมใส่เอาพกเอาไว้ใกล้ตัวเพราะแหวนเนี่ยวงนิดเดียวใช่เอาใส่กระเป๋าสตางค์เอาใส่กระเป๋าถือวางบนพานที่เก็บเงินวางที่เก็บเงินก็ได้นี่คือแหวนสมบัติจักรพรรดิที่จะทำให้เส้นทางการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะรุ่งเรืองมากที่สุด